อยู่ที่ไหน
พี่มีปลาอะไรบ้างครับในเนี้ย
เฮ้ย
ตั้งแต่ปลาหมึกแล้ว
ตกได้ปะ
จระเข้3 ตัว
จระเข้ฮะ
จะกินกันทีเสื้อแดงไปเคแม่งอยู่มา3 เดือนน่ะ
พูดจาน่ารักจริงๆเลย
ยังไม่ตรุษจีนดูก็ใส่เสื้อ
เขาเรียกว่ารีบตรุษจีนไปหน่อย
กลัวอะไรนะ
ไม่ย่อย
ไม่ย่อย
พี่ที่พูดจาน่ารักเนี่ย
โคตรแซวอ่ะ นี่ยืนได้ป่ะใบบัวเนี่ย
ได้ครับพี่
แล้วบอกแล้วว่ายืนได้
ไม่เป็นไรเลย
เห็นไหม
ไม่เป็นไรพี่สายสองสี่หนึ่งจับ
ทำไมเขาพูดจาเป็นมงคลกันจังเลยวะ
ตอนนี้อยู่ที่
จับได้
ตลาดน้ำทุ่งบัวแดงนะครับ ก็คือบัวเป็นทุ่งนั่นเอง
ผมไม่มี
ใช่ครับ
ยึดเหนี่ยวเนี่ยผม
เฮ้ยมันสวยมากนะพี่
ใช่
เขาบอกว่าทุ่งบัวแดงเนี่ยมันจะมีบัวอยู่2สายพันธุ์ก็คือบัวพันธุ์มะเหมี่ยวแล้วก็บัวพันธุ์ดั้งเดิมใช่ไหมพี่ บัวพันธุ์มะเหมี่ยวเนี่ย มันจะบานช่วงเช้า8:30 บัวเหมี่ยวคือบัวที่เราเห็นอยู่ที่มันบานๆอยู่ส่วนบัวพันธุ์ดั้งเดิมเนี่ยมันจะหุบช่วงเช้าเลยเพราะว่าเขาบอกว่า
เขาบานแต่3 ทุ่มนะจ๊ะประมาณ10 โมงเช้า
มันจะคือเหมือนเจอแดดมันจะหุบ ใช่อ่ะเนี่ยบัวมะเหมี่ยวจะเป็นอย่างนี้อ่ะบอสเนี่ย
ทำไมบานไม่ตรงกัน
แบบไหน
เนี่ยแบบเนี้ยที่มัน
หุบๆอ่ะ
มันบานอยู่มันบานอยู่
อ๋อเนี่ยเหรอ
นี่คือบัวพันธุ์มะเหมี่ยว
อ๋อ
คือมันตรงเวลาเป๊ะเลยวะพี่ มะเหมี่ยวนี่คือกี่โมงนะ
ประมาณ8:30ถึงประมาณ1 ทุ่มจ้ะ
8:30ถึง1 ทุ่มมะเหมี่ยวนี่บานๆอยู่นี่คือเรียกบัวมะเหมี่ยว
พี่ป๋าพูดอะไรหน่อยครับผม
โอ้ยขอมีประคองนั่งเรือก่อนเถอะ
เฮ้ยอะไรวะนี่จะลงทะเลไง
พี่อยาก
เออกูไม่ลงก็ได้
พี่แล้วพี่จะไปตามหาวันพีซได้ยังไงเนี่ย
เออกูไม่ตามก็ได้กูอยู่บ้านก็ได้
แล้วพี่จะเป็นราชาโจรสลัดได้ยังไง
เออกูเป็นราชาที่บ้านกูก็ได้
พี่มันนอกเส้นทางนะเนี่ย
พี่จะพาไปไกล
พี่พาเรานอกเส้นทาง
ๆพี่คนพายเปล่า
คนพาย
อันนี้มันเป็น
ภาษาอีกภาษาหนึ่งเรียกใต้กงป่ะ
หรือกงใต้
ไม้นี่ไม้ถึงพื้นป่ะพี่
ถึงครับผม
ว่าแล้วมันบังคับง่าย
มันก็เหมือนแจวเรือมากกว่ามันไม่ใช่พายเรือ
ขึ้นไปข้างบนตรงนู้นน้ำเลยหัวเข่ามันหน่อยเดียวครับ
อ๋อเขาไม่ทำน้ำเพราะแบบกลัวอันตรายด้วย
ผมจะได้ผมดูแลลำบากนะจ๊ะถ้าน้ำเยอะ
อ๋อ
เก็บสาหร่ายทิ้งมันเป็นตันนะจ๊ะ
สาหร่ายพวกนี้นะ ต้องทิ้งใช่ไหม
เก็บหมดทุกวันนะ
มันเป็นศัตรูพืชของบัวไง
หรอ
มันเป็นสาหร่ายสบายดูสิท่า
เฮ้ย
อะไรวะ
เดี๋ยวมันเป็นศัตรูพืชยังไงครับ
ก็มันทำให้ขัดขวางการเจริญเติบโตของบัวไง
ถูกต้องเลย
เออรู้อีกแล้ว
คุณเปิด Google ตอนไหนผมไม่เห็น
ไม่ได้เปิดกูใช้เส้นล้วน
ๆนี่เส้นล้วน
เฟี้ยวอ่ะ
ๆมานัดกันใส่เสื้อขาวกันตอนไหนวะ
พี่แล้ว
ไม่อ่านหลายกลุ่ม
ไม่อ่าน
อะไรกลุ่ม ไม่ได้นัดนะไม่ได้นัดผมก็แค่แบบอยาก
แล้วไอ้มันมีปลาอะไรบ้างพี่ข้างล่าง
ปล่อยปลาชะโดไปนะจ๊ะ
มีเหรอ
ปล่อยปลาชะโดไปจ้ะ
ตก
ปล่อยชะโดไปเหรอ
คือว่าเอาปลาชะโดมากินพวกปลานิลปลาตะเพียนอีกทีนะครับ
อ้าว
อ๋อ
พวกปลานิลปลาตะเพียนปลากินพืชนะจ๊ะ
อ๋อ
อ๋อ แต่ว่าชะโดมันเป็นสัตว์ปลากินเนื้อ
อีกทีนึง
เออทำไมมันไม่เหมือนกันอ่ะ
ไอ้ดอกที่นี่ดอกแรกอันนู้นน่ะฝ่ามือนะ
เนี่ย
นั่นคือตัวผู้นะจ๊ะ
ตัวผู้อ๋อแล้วนี่ล่ะ
อีกดอกนึงคือตัวเมียจ้ะ
ตัวเมีย
แล้วผสมพันธุ์กันยังไงครับ
ดูเกสรข้างในนะจ๊ะมันจะไม่เหมือนกันนะจ๊ะ
มันจะโน้มมาหากันใช่ไหม
มันโน้มได้ด้วยเหรอ
ไม่ได้
ทำไมคนที่เขามาเที่ยวที่เนี่ยต้อง อะไรก็บัวอะไรก็บัว มันมีจุดเด่นหรือว่ามันเป็นไคลแม็กซ์อะไรยังไง
ที่เขามาถ่ายภาพสูงๆนะจ๊ะ
ที่เนี่ยเหรอ
แล้วบัวที่นี่บานทั้งปีบานทุกวันเลยนะจ๊ะ
อ๋อ เพราะเหตุนี้คือทำให้นักท่องเที่ยวถึง มาที่นี่ใช่ไหม
บัวธรรมดาส่วนมากจะเป็นพวกบัวจีนญี่ปุ่นนะจ๊ะ
อ๋อ
น้ำนี่ก็ถ่ายอยู่ประจำนะครับเนี่ย
ถ่ายเหรอครับ
พี่ถ่ายยังไงอ๋อสูบออกใช่ปะ
ก็มีรูปไงเขามีกล้องไง
ปล่อยน้ำ
ไม่ใช่นะมันกล้องถ่ายรูป
อ๋อ ปลูกบัวยังไงพี่
พวกดำใหม่ปลูกเสริมเข้าไปทุกอย่างครับ
ดำลงไปข้างล่างอะนะ
ใช่ครับก็น้ำไม่เยอะไงครับ
โห น้ำไม่ลึก เนี่ยมันไม่มีอะไรเล่นหรือไงเอางูขึ้นมาเนี่ยฮะมันใช่ที่นั่นหรือเปล่า
เฮ้ยเหี้ยงูโดดนะ เฮ้ย เหี้ย
สนุกไหม